สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะวันนี้เกมการศึกษาข้อเด็กๆนะคะนำภาพใบงานตามทิศทางลมนะคะความมีให้เด็กๆแล้วเด็กไปตัดนะคะตัดแล้วมาตั้งเรียงนะคะ การพัดของทิศทางตามกระแสลมนะคะเรามาดูเลยค่ะทิศทางของลมนะคะนี่ก็คือเจ้าอะไรคะเจ้าลมนะคะพัดไปทางไหนคะ อันนี้คือด้านขวาของคุณครูนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือด้านซ้ายของคุณครูนะคะแล้วเรามาเรียงกันค่ะเด็กๆ ตามลูกศรนะคะนี่อย่างนี้นะ ไปทางเดียวกันนะคะ ไปทางเดียวกันเลยเห็นไหมคะเด็กๆ ไปทางเดียวกันนะคะเด็กๆทางเดียวกันนะคะต่อไปค่ะ ทางเดียวกันนะคะเด็กๆ ทางเดียวกันนะ ค่ะ นะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะเขียนชื่อชั้นเลขที่ประเมินตนเองผู้ปกครองประเมินถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ